สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ The Deep Dive ค่ะ วันนี้เรามีเรื่องใหญ่ในตลาดซื้อขายนักเตะมาเจาะลึกกันนะคะ
สวัสดีครับ ใช่ครับ เรื่องกำลังเข้มข้นเลยทีเดียว
หลักๆเลยก็คือความเคลื่อนไหวที่เอ่อเหมือนจะเกี่ยวกันไปหมดของหลายสโมสร โดยเฉพาะเรื่องลุยส์ ดิอาซของลิเวอร์พูลที่มีข่าวหนาหูมากว่าจะไปบาเยิร์นมิวนิก
อืม แล้วพอมีข่าวดีอาร์สปุ๊บ มันก็ไปเชื่อมกับเรื่องที่ลิเวอร์พูลจะหันไปล่าตัวอเล็กซานเดอร์อิซักของนิวคาสเซิลอย่างเต็มที่เลยใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ เราจะลองมาปะติดปะต่อเรื่องราวจากหลาย ๆ แหล่งข่าวนะคะ ทั้ง Team Talk Daily Mail มีชื่อนักข่าวอย่างวัตคินสัน เฟลเชอร์ กาเลตติ เกรกโฮป นิโคโลชิรา แล้วก็เดวิด ออนสตีนด้วย
ข้อมูลสดใหม่มากครับ บางรายงานนี้เพิ่งออกมาไม่กี่ชั่วโมงเอง
เป้าหมายของเราวันนี้ก็คืออยากจะทำความเข้าใจภาพรวมทั้งหมดเลยค่ะ สถานการณ์ของนักเตะแต่ละคน ค่าตัวที่พูดถึงกัน แล้วก็เอ่อผลกระทบต่อเนื่องมันเป็นยังไงบ้าง
ครับผม งั้นเริ่มที่จุดแรกเลย จุดที่เหมือนเป็นตัวจุดชนวน ก็คือดีลของดีอาร์สไปไบเยิร์น
ใช่ค่ะ ล่าสุดจากทีมทอล์กเนี่ยเขาบอกว่าไงนะคะ
เอ่อ รายงานล่าสุดเลยนะครับ วัตคินสันประมาณ หก ชั่วโมงที่แล้ว บอกว่าลิเวอร์พูลกับบาเยิร์นเนี่ยตกลงเงื่อนไขกันได้แล้วนะ
อ้าวเหรอคะ ไวจัง
ครับ ค่าตัวอยู่ที่ราวๆ เจ็ดสิบห้า ล้านยูโร สัญญาเป็น สี่ plus หนึ่ง ปี คือตรงนี้แหละครับที่สำคัญ มันเหมือนปลดล็อกทางการเงินให้ลิเวอร์พูลเลย
อ๋อ พอได้เงินก้อนนี้มาก็เลยมีแรงไปต่อยอดดีลอื่นได้ว่างั้นเถอะ
ประมาณนั้นเลยครับ
ซึ่งเป้าหมายหลักที่พุ่งไปหาก็คืออเล็กซานเดอร์ อีซากของนิวคาสเซิล มีรายงานด้วยว่าตัวนักเตะเองก็อยากมาลิเวอร์พูลเหมือนกัน
ใช่ครับ ทางเฟลเชอร์ของทีมทอล์กรายงานเรื่องนี้ไว้เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม
ทำไมถึงต้องเป็นอิซากล่ะคะ ในยุคของอาร์เน่สล็อตมีอะไรที่แบบคลิกกันเป็นพิเศษหรือเปล่า
นั่นสินะครับ ก็น่าคิดว่าสไตล์การเล่นของอีสากทั้งความเร็ว ความคม การจบสกอร์ หรือแม้แต่การช่วยเชื่อมเกมเนี่ย เอ่อ มันอาจจะเข้ากับแผนของสล็อตพอดี
แต่ประเด็นคือราคาใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ ราคาทาง Daily Mail Hope บอกว่านิวคาสเซิลเหมือนจะเตรียมพร้อมรับข้อเสนอ คือลึกๆก็คงไม่อยากขายหรอก แต่ถ้าเจอข้อเสนอระดับ หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านปอนด์เนี่ย อาจจะต้องคิดหนัก
โห ร้อยห้าสิบ ล้าน เยอะมากนะคะเนี่ย
เยอะจริง ๆ ครับ อาจจะตั้งไว้สูงมาก ๆ หรือบางทีมันอาจจะเกี่ยวกับกฎการเงิน เอฟ เอฟ พี หรือเปล่า อันนี้ก็น่าคิด แล้วยิ่งการที่อิซากไม่ได้ไปทัวร์พรีซีซั่นกับทีมนี่ ยิ่งทำให้ข่าวลือมันดูมีน้ำหนักขึ้นไปอีก
จริงด้วยค่ะ ร้อยห้าสิบ ล้านนี่สูงมากจริง ๆ แต่ถ้าลิเวอร์พูลมองว่าคนนี้แหละใช่เลยสำหรับแผนของสล็อตก็อาจจะยอมทุ่ม
มีความเป็นไปได้ครับ แต่
แต่พอยอมทุ่มซื้ออิซากซึ่งเป็นกองหน้า แล้วการเสียดิอาสที่เป็นปีกไปล่ะคะ ก็ต้องหาคนมาแทนตำแหน่งนี้ด้วยถูกไหม
แน่นอนครับ นั่นเป็นอีกเรื่องที่ต้องทำควบคู่กันไป ก็มีชื่อของโรดริโกจากเรอัลมาดริดโผล่ขึ้นมาเหมือนกันนะครับ จากรายงานของกาเลติในทีมทอล์ก
โรดิโก แต่ดูเหมือนมาดริดก็คงไม่ปล่อยง่ายๆ หรือเปล่าคะ
ใช่ครับ ประเด็นคือมาดริดตั้งราคาไว้สูงเหมือนกัน สูงกว่า เก้าสิบ ล้านยูโร ซึ่งดูจากท่าทีแล้วลิเวอร์พูลอาจจะยังไม่พร้อมจ่ายราคานั้นในตอนนี้ แล้วก็เอ่อสไตล์การเล่นก็อาจจะต่างจากดิอาซอยู่นะครับ
อืม แสดงว่าอาจจะมีการปรับแท็กติกบางอย่างด้วยถ้ามองไปที่โรดิโก
ก็อาจจะเป็นไปได้ครับ แต่ถ้าดีลโรดริโกดูยาก ก็อาจจะต้องมองหาตัวเลือกอื่น อย่างมาลิกโฟฟาน่าของลียง หรืออันโตนิโอนูซาของอาร์บีไลป์ซิก พวกนี้อาจจะมีค่าตัวที่เอ่อพอคุยกันได้ง่ายกว่าหน่อย
เข้าใจแล้วค่ะ คือมองหลาย ๆ ทางเลือกไปพร้อมกัน
ครับผม
ทีนี้ตัดภาพมาที่ฝั่งนิวคาสเซิลบ้าง ถ้าเกิดต้องเสียอิซักไปจริง ๆ พวกเขาก็คงไม่นั่งเฉย ๆ แน่ มีข่าวว่าเริ่มเดินแผนหาตัวแทนแล้วเหมือนกัน โดยเล็งไปที่เบนจามินเซสโก กองหน้าของ อาร์ บี ไลป์ซิก
ใช่เลยครับ มีรายงานจากนิโคโลชิราว่านิวคาสเซิลเนี่ยตกลงเงื่อนไขส่วนตัวเบื้องต้นกับเซสโกได้แล้วด้วยนะ สัญญายาวถึงปี สองพันสามสิบ เลย
โห เร็วเหมือนกันนะคะเนี่ย
ซึ่งทางเดวิดออนสตีนเคยวิเคราะห์ไว้ว่า ตัวเลขนี้อาจจะเป็นเรื่องท้าทายทางการเงินสำหรับนิวคาสเซิลอยู่เหมือนกัน
อ๋อ งั้นมันก็กลับมาเชื่อมกันอีกแล้วสิคะ คือการที่นิวคาสเซิลจะซื้อเซสโก้ได้เนี่ย ก็อาจจะต้องขายอีซักให้ได้ราคาดีๆก่อน ถึงจะมีเงินไปปิดดีล
มีความเป็นไปได้สูงมากครับ ภาพมันเลยออกมาเป็นแบบนี้ คือดิลดิอาสเหมือนจะใกล้จบแล้วทำให้ลิเวอร์พูลมีเงิน มีความมั่นใจ ที่จะไปล่าอิสักเต็มที่
ซึ่งอีซักก็ดูเหมือนอยากย้าย แต่ราคาสูงมาก
ใช่ครับ ขณะเดียวกันลิเวอร์พูลก็ต้องหาปีกมาแทนดิอาส ส่วนนิวคาสเซิลก็เตรียมแผนสำรองไว้แล้วคือเซสโก ซึ่งอาจจะต้องใช้เงินจากการขายอิซักนั่นแหละมาซื้อ
โอ้โห มันเป็นโดมิโนที่ซับซ้อนเหมือนกันนะคะเนี่ย
ครับ สถานการณ์มันเกี่ยวพันกันแล้วก็เปลี่ยนแปลงเร็วมากจริง
โยงแล้วก็กลยุทธ์ของแต่ละสโมสรได้ชัดขึ้น
ๆ ครับ เป็นเกมที่น่าติดตามมากๆครับ แต่ละดีลมันส่งผลกระทบถึงกันหมดเลย
คำถามสุดท้ายที่อยากจะชวนคิดตามกันต่อนะคะ คือในเมื่อสถานการณ์มันดูเหมือนว่านิวคาสเซิลอาจจะต้องการเงินจากการขายอิซากเพื่อไปเอาเซสโก แล้วตัวอิซากเองก็อยากย้ายทีมเนี่ย
ครับ
ราคา หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านปอนด์ที่ตอนแรกดูเหมือนเป็นแค่ป้ายราคาที่สูงเกินจริง หรือแค่บีบให้ขายเนี่ย จริง ๆ แล้วมันอาจจะกลายเป็นตัวเลขตั้งต้นที่จำเป็นหรือเปล่าคะสำหรับทั้งสองสโมสรเลยนะ ทั้งลิเวอร์พูลและนิวคาสเซิลเพื่อให้ดีลต่อเนื่องทั้งหมดเนี่ยมันเกิดขึ้นได้สำเร็จตามเป้าหมายของแต่ละฝ่ายในตลาดรอบนี้
อืม เป็นประเด็นที่น่าคิดมากครับ ว่าสุดท้ายแล้วราคาจะไปจบที่ตรงไหน และมันจำเป็นแค่ไหนสำหรับทุกฝ่าย
ใช่ค่ะ นี่คือสิ่งที่ต้องจับตาดูกันต่อไปอย่างใกล้ชิดเลยค่ะ